พระรามออกจากเขาสัตกูฏ ขณะเดินป่าเจอศาลาดาบสได้แวะเข้าพัก พบว่าเป็นอาสมฤๅษีสุทัศน์และนางสุปไขดาบสินีผู้เคยเป็นกษัตริย์ ครองเมืองปัญจาธานี ทั้งสองได้ชักชวนให้อยู่บำเพ็ญพรตด้วยกัน แต่พระรามปฏิเสธเพราะเห็นว่ายังอยู่ใกล้เมืองเกินไป เมื่อราดาบสแล้ว พาข้ามแม่น้ำเดินเข้าไปในสวนขวัญของพิราพ ยักษ์ที่เฝ้าสวนนั้น เห็นสามกษัตริย์เดินเข้ามาก็หมายจะจับ เกิดสู้รบจนเหล่ายักษ์ล้มตาย เมื่อยักษ์พิราพไปเที่ยวสวนทราบเรื่องเข้า จึงตามสะกดรอยไปจนพบ แล้วได้ลักพานางสีดาไป พระรามแผลงศรฆ่าพิราพจนสิ้นชีวิต และออกเดินทางถึงป่าสารวัน พบกับนางสวรี ผู้ต้องคำสาปจากพระอิศวร ให้ไฟไหม้ป่ารุ่มร้อนทุกข์ทรมาน พระรามแผลงศรดับไฟป่าให้นางพ้นคำสาปได้กลับสู่สวรรค์ดังเดิม